สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่กับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel รับชมอยู่จังหวัดไหนบ้างคอมเมนต์บอกเนี่ยนะครับมื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งเบื้องหลังครับว่าอยู่อุดรก็เหมือนกันครับ เบื้องหน้าจะเป็นอู่ เป็นอู่เป็นอู่หมูหยอง เปิดรับ modify ซ่อมรถเบื้องหลัง พูดพี่น้องเบื้องหลังถ่ายคลิป เอาทุกอย่างหมูหยองนี่ย่านแต่บ่รวย รวยจนว่าเขาสิตรวจสอบแล้วก็ยังบ่พอเบื้องหน้าก็สิประมาณนี้ครับเป็นอู่ซ่อมรถแต่เบื้องหลังนี่เป็นทุ่งนาของเฮา เออไปเบิ่งว่ามื้อนี้เขาเฮ็ดหยัง แก่งเฮาแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่แหละครับ คือความสุขนี่คือการคือแบบจังไดล่ะพี่น้องมันมันมันเป็นอาชีพเนาะ หมูหยองนี่ก็สิมีหลายอาชีพก็สิมีอาชีพเฮ็ดรถซ่อมรถเป็นช่างซ่อมรถเป็นนักแข่งอาชีพต่อมาก็คือ เฮ็ดชิปส่งไอ้มาการเฮ็ดชิปนี่หลายคนก็สิว่าไร้สาระจังซั่นจังซี่หมู่สูบ่มีเวียกเฮ็ดบ่นี่แหละครับมาเบิ่งเวียกของผมนี่นี่มาเบิ่งเวียกของผม
มา
แต่ละมื้อแต่ละเว้น
เอานะ
เออ อันนี้
อ่ะพร้อมยัง
เออ นี่เขาสิถ่ายอิหยังบุนี่
เอานะ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่ง
อ่ะ มาอะไรบ้านพร้อมยัง
อ่า
อ่ะห้าสี่สามสอง action
มาเด้อพี่น้องตำบักหุ่ง
อืม ถ่ายให้ลูก
เออ โอ้แซ่บตาแซ่บตาแซ่บตา
เอ้า
เอา
เด็กเว้ยเลย
อืม
เดินยังไงไม่เห็นไม่เห็นนะเลยเหรอ
คอนเทนต์ อันนี้เป็นคลิปเลี้ยว อัน สิเฮ็ดหยังแต่ละอย่างนี่นี่สิเป็นคลิปน้องรักเด้ คลิปน้องรักก็คือตำกุ้งสด
เออนะจบแล้ว
บ้านตำกุ้งสดหมูหยองก็จะแอบแอบถ่ายคลิปเลียว อ่า อันนี้ก็คือน้องเบล นี่
มามา
นี่เบื้องหลังของเฮา
สวยเปล่า
อันนี้ก็
บอกว่าโมบอก
น้องรัก
ผู้ใดถาม
เอ้า
อยู่ซื่อผู้ใดถามว่าท่านได้เสนออย่าน้องหยังโอโม
น้องเบลครับ
น้องเบล
น้องรักค่ะ
อีปอบเอ้ยเนาะ
บ่ขึ้นติดแล้วดิ
บ่
ห่วย
น้องรักค่ะเพิ่นว่า บ่คือเขาอย่าไปหาเฮ็ด
คืออึ่งปินคู
อืมอึ่งปีคือหยังก็โอโม
พูด
คืออึ่งปินคูแหมเดนาวไปไหม
เอ้ยอึ่งปีนกู
มึงหลอกหน้าลูกพี่มึง
อึ่งมันยังตัวอ้วนเลยมึงเห็นเขียดตะปาดบ่ เขียดเขียวๆหั่นน่ะ
จอยๆ
เออ
ที่ก้อนในของน้ำ
ง่อยขอนอยู่ อืม
คัก
อืม นี่นี่แหละครับทีมงานเฮาแต่ละมื้อแต่ละเว้นบ่เฮ็ดหยังเดี๋ยวมามาสัมภาษณ์ไดมอนด์ก่อน อันนี้ต้องกินเหล้าขาวทุกวันใช่ไหม
ทุกวันครับ ตอนนี้เป็นทุกชั่วโมงครับ ชั่วโมง
อันนี้อันนี้คลิปคลิปของไผนี่
ของหนู
เอ้าแล้วเมื่อกี้ ตาหยองบ่ลงทุนหยังเลย
บอแอมแปะ
โอ้สัวแห้งนี่เลย
ใช้แอมแปะอย่างเดียว
เออ
รวยแล้วซุมื้อนี้
เออไปบอกพ่อหน่อยนะหัดลงทุนบ้าง
หัดลงทุนบ้างพ่อไม่ใช่ไปเปย์สาวอย่างเดียว
<laughs> เอามีพ่อพ่อมีสาวเหรอ
เป็นสิบคน
โอ้
แม่แม่แม่รู้ไหม
ว้า ย
รู้
เอาเหรอแล้วแม่แม่ทำยังไง
อ้าว
ไล่ออกจากบ้าน
<laughs> ตาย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 
สัวแห้งหมูหยองนี่แหละครับเบื้องหลังแต่ว่าที่พูดเรื่องจริงใช่ไหม
พูดเรื่องจริง
สัวเนาะพอสัวแห้งหมูหยองนี่สัวแห้ง นี่แหละครับเบื้องหลังของเขาแต่ละมือแต่ละเว้นไม่มีอะไรก็คือการถ่ายคลิปตำมะฮุ่งเนี่ย เนี่ยอมโอทะเบิงทะเบิงช่องน้องรักเซตก็สิเป็นช่องอมโอได้นี่ตำ
ใช่มันจะมีมือสองค่ะทุกคนค่ะ
จำกุ้งตัวนี้ไว้ให้ดีนี่ตัวหางด่างๆนี่นี่ละ เออสิมีมือสอง
แต่ละมือเนาะ
อ่าแต่ละมือแต่ละเว้นไม่ทำอะไรก็คือประมาณนี้แหละครับ นี่แหละพี่น้องถามว่าทำทำแล้วมันได้อะไรก็รายได้มันก็ได้จริงเนาะพี่น้องเนาะก็คือตามที่ว่าแหละรายได้ได้มาจากไหน จากยอดวิวพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้หนึ่งวิวคือหนึ่งกำลังใจของเราหนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจของเราหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจของเราเพื่อสิสร้างสรรค์ผลงานดีๆช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปที่เป็นคลิปกินเนาะครับก็สิเปลี่ยนแนวไปหลายๆแนวมื้อนี้ก็ฝากติดตามนำด้วยครับหลายๆช่องเลยทั้งไดมอนด์ทั้งใด
มีมอนแม็กด้วยนะเว้ย
ได้ครับ
ลุยกันกับประมาณนี้แหละครับพี่น้องนี่ ทำจริงเล่นจริงเนาะเฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันจริงจังครับผมสำหรับคนที่อยากมีรายได้หรือยังบ่เข้าใจก็ทักมาถามได้ หรือ แอดมินกับผมก็สิตอบนะผมแนะนำผมบ่กักบ่หยังคือไดมอนด์มาอยู่นำผม ผมเห็นเขามีความสามารถนะไดมอนด์เนี่ยไดมอนด์มานี่ ผมเห็นเขามีความสามารถ
มามาเด้อพี่น้องมามา
ผมบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้มีความสามารถผมไปเจอผมไปเจอเขาครั้งแรกอยู่เราไปเจอกันครั้งแรกอยู่ที่สว่าง
ใช่ใช่ที่สว่างดินแดง
แต่ตอนนี้อยู่มืดมืดหมดแล้ว
อ๋อใช่
หน้ามืดเป็นไรจะเป็นลมเหรอ
กูดำ
อ้าวเหรอเออผมไปเจอเขาสว่างเขาเรียนได้เขาเรียนมุกไทยได้ตลกได้เฮ้ยผมได้ถามว่ามีเพจไหมเขาบอกว่าไม่มีอยู่ทำให้สิวะท่านใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
หลังจากนั้นผมเปิดให้สามอาทิตย์คนติดตามหกหมื่นแล้วสุดยอดมากขอบคุณ
ถูกต้อง
เอฟ ซี ช่องช่องไดมอนด์ก็คือเป็นแฟนเพจก็คือดำพ่อมึงดิ
ดำพ่อมึงใช่
ดำพ่อมึงดิเก่งมากครับผู้ชายคนนี้หลังจากนั้นก็ติดน้ำผมไปออดหลอด
ครับ
แล้วก็ติด น้ำ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็จะถ่ายคอนเทนต์กับเขา
ครับ
โอเคฝากไว้ด้วย เอฟ ซี ไปติดตามไดมอนด์ด้วยแล้วก็ผลงานทีมงานเฮาครับผมนี่สร้างรายได้ได้แล้วครับรอแค่อายุเพจ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากแล้วใช้โอกาสก็ขอบคุณเฮียตั้มด้วยนะครับ
สุดยอด แล้วมือไปติดอะไรไม่ล้างออกมันดำเบิดแล้วนี่โอ้
มึง ดำพ่อมึงดีอันนี้ไม่ได้อันนี้เป็นสัก
นึกว่าจะ ไปเกลียกน้ำมันเคี่ยงมา
อุ้ย
อืม
ก็ถ้าพูดตามความจริงเนาะผมเป็นนักธุรกิจพันล้านระดับโลกนะครับ
อ่าพอแล้วเอาวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ
คือ
ให้พี่น้องเขาไปเบิ่งคลิปเบิ่งหยังกันอันนี้ละมันสิคุยไปเรื่อยมันสิแลมโบกินี่อีกเบิ่งนี่เอออ่ะพอไว้ส่ำนี้เนาะครับการกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยแล้วก็ฝากติดตามทีมงานเฮานำครับมือมือก็สิจับกลุ่มกันเฮ็ดประมาณนี้ล่ะมีบักหัวโลนมาพร้อมอ่ะมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
เอา ลัมโบกินี่ซีกัน ลัมโบกิ